กูไม่เป็นไรไม่เป็นไรแค่ไม่ถูกใจแค่ไม่ถูกใจไม่รู้ตัว
เอาใหม่เอาใหม่ เอาใหม่ เปิดไอทีหนึ่ง
ให้รู้ตัวให้รู้ตัวด้วย
ไอทีหนึ่งมันบอกว่ามันไม่มันไม่ให้กูใช้กล้องกูมันบอกว่ากล้องกูกาก
อุ้ย
จริง
เหี้ยแม่งบูลลี่กู
ไม่เอาเรื่องจริงมาพูดเนี่ย
มันบูลลี่เราชาว Android ไป
อะไร
มันบูลลี่มันบูลลี่เราชาว Android
ไม่ต้องพูดครับผมวันนี้ก็
ก็กูมีโอเอ็นแล้วไม่รู้อ่ะ
เอ้ยวันนี้เรามาทำอะไรกูไม่รู้จริงๆเลย เหมือนแบบ
วันนี้เรามา
อยู่บ้านแล้วมันเบื่อมั้งช่วงโควิด
พูดได้ดีก็ถ่ายงาน
ใช่ถ่ายงานครับเพื่อน
พอดีมีลูกค้าติดต่อเข้ามาครับ
ใช่มีลูกค้าติดต่อมาเรื่อง อยากให้เราทำ production ให้อะไรเงี้ยครับ
ใช่
เราก็จัดไป ก็คือทำทำแล้วมีคุณภาพไหมครับ
ครับกล่องครับ
ครับกล่องคุณภาพครับ
มาม่า
เอาเปิดแล้วสวัสดีครับ เอาใหม่
พากล้องหน่อยแล้ว
ชื่ออะไร
ที่เก็บได้ของเรา
มีอะไรจะฝากมีอะไรจะฝากกล้องไหมฝากไอจีไหม
ชื่อจริงเหรอ โสดโสด
อุ้ย
อ้า
หยอกหยอกหยอก
ว เมื่อกี้ทำไมไม่ลงอ่ะ
เมื่อกี้ทำไมไม่ลงเมื่อกี้ชั้นสี่แล้วทำไมไม่ลง
กดดีกด
กด
กดกดอีกรอบหนึ่ง
ลอง
กดกดลิฟต์เล่นทำไมเราฮะกดลิฟต์เล่น
เอาไปเสียงลิฟต์
ถ่ายทันปะถ่ายไม่ทันเอาใหม่เอาใหม่
ไม่ทัน
กดลิฟต์เล่นทำไมเรา
อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อันนี้ถ่ายทันแล้ว
แรงแรง
ถ่ายทันแล้วใช่ไหมมันยังถ่ายไม่ทันเลยเอาใหม่เอาใหม่แกล้งกดแกล้งกดลิฟต์แล้วโบ๊ะเลยโบ๊ะเลย
ดื้อกับพี่
นี่ไง
I believe I can fly. I believe I can touch the sky.
ดีว่าตัวเตี้ยตัวสูงนะมึง
โอ้ยใจกู ใจกูหายหมดเลย
ด้วยทำไมลิฟต์มันดังไง วันนี้ก็พวกผู้ชายนะครับมา ทำ production ให้เพื่อนนะครับนี่ดูเป็นการเป็นงานไหม สำหรับใครที่สนใจงานวาดภาพของเพื่อนผมนะครับก็ติดตามไปที่อ่าไอจีชื่ออะไรนะ
เฮ้ย
ช่างมันครับเดี๋ยวเราใส่
เดี๋ยวขึ้นไปให้ครับเดี๋ยวขึ้นไปให้
เดี๋ยวใส่ไว้ในขวดน้ำครับเดี๋ยวไอจีใส่ไว้ใน
อ่ะใส่ดิ ขึ้นขึ้นไว้ตรงนู้นครับขึ้นไว้ตรงนู้น
อ่ะเดี๋ยวมาขึ้น
นู่นนู่นนู่นไปนู่นแล้วนู่นแล้ว
อุ้ยไปนู่น
พูดเร็วด้วยไอ้
หน้าไปหามันเลยหน้าไป
ครับก็
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลืมลืม
งาน งานนี้ สัตว์สำหรับงานนี้นะครับใครที่สนใจก็จ้างฟ้าใสได้เลยครับเพราะว่า
ใช่ครับ
ทำแป๊บเดียวฟ้าใส
เอองานเขาเอง
เราเล่นเราเล่นของแทนมัน
หยอก
ถ้าใครอยากได้งานสวยแบบนี้แล้วราคาถูกกว่านี้ครับ
ไม่สวยจริง
ใช่
จ้างฟ้าใสครับ
เอามาใส่ดีกว่า
ถูกกว่านี้ก็แดกขี้ ก็เพื่อนๆลองทายดูครับว่าภาพนี้กี่บาทอ่ะลองทาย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 กี่บาทภาพนี้
ไม่สวยจริง
ห้าแล้วกัน
ห้าร้อยเหรอ
ห้าบาท
ครับเดี๋ยวลองให้ฟ้าใสทายฟ้าใสว่ากี่บาทภาพนี้
อืม ยี่ห้าสตังค์หรือเปล่า
เยอะไป
เยอะไปเยอะไป
จริงให้ เอา
เร็วจะทำอะไร
ครับน้องจะไปแล้วก็สำหรับวาเลนไทน์นี้นะครับเราอยากได้ความแต่ถ่ายใกล้ดีก็เดี๋ยววาเลนไทน์นี้นะครับเราขอจะเข้าไปสัมภาษณ์คนเกี่ยวกับ แนวคิดของวัยรุ่นปัจจุบันโดยกลุ่มเป้าหมายของเราคือเด็กปัจจุบันนะครับว่าเขารู้สึกยังไงบ้างเกี่ยวกับวาเลนไทน์นี้แล้วก็ให้เขานิยามให้เราฟังหน่อยเนาะคือลองดูเนาะ ครับตอนนี้เราก็ได้กลุ่มเป้าหมายของเรานะครับแต่ว่าเราไม่รู้จักน้องๆกันเลย <laughs> อันนี้น้องมาจากโรงเรียนอะไรครับ
เตรียมอุดมศึกษา
เตรียมอุดมศึกษานะครับ
เตรียมดมด้วย
พัฒนาการ
อ๋อสนิทกันเลยเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการรู้จักพี่โดมปะ
ร่วมไหนครับ
อ่า โดมเล่เหรอ เล่ไม่รู้จักนะครับเดี๋ยวเรา มันจะถึงถึงวาเลนไทน์นะครับน้องรู้สึกว่าวาเลนไทน์นี้เนี่ยมีความรู้สึกยังไงบ้างครับพี่ขอความรู้สึกหน่อยได้ไหม
ก็ไม่รู้เหมือนกันครับไม่ไม่มีคู่พี่
อ่าน น้องไม่มีคู่ไม่มีแฟนนะครับผมมาต่อที่เด็กสเก็ตดีกว่าครับคนนี้
เยียบ สเก็ตบอร์ด
อันนี้น้องชอบเล่นสเก็ตหรือว่าอะไรครับ
เพิ่งเพิ่งเพิ่งซื้อ
เพราะว่าวาเลนไทน์นี้น้องรู้สึกยังไงบ้างมีความรู้สึกยังไงกับวาเลนไทน์นี้
เออยังไม่รู้ครับเพราะยังไม่มี
ยังไม่รู้นะอันนี้น้องมอะไรแล้วครับมสี่ครับมสี่นะอันนี้พี่ปีสองแล้วตัวเท่าลูกหมา <laughs> น้องดีกว่าน้องดีกว่า น้องรู้สึกยังไงบ้างข้ามไปก่อนก็ได้เอา หยอกหยอกน้องรู้สึกยังไงบ้างเกี่ยวกับวาเลนไทน์
ก็แบบก็ดีครับ
เออดีสนุกมีแฟนหรือยังมีแฟนกันหรือยังครับ น้องเห็นผู้ชายทางนู้นไหม อะไรอ่ะ เอ้ย
เสื้อละ
เอางี้ยังไม่มีแฟนกันเลยเหรอ อันนี้เรียนเรียนสายอะไรกัน
วิทย์คณิต
วิทย์คณิตนะครับผมก็เดี๋ยวเราจะมีผู้เชี่ยวชาญมาแนะนำให้น้องดูว่าการที่วาเลนไทน์นี้เราจะหาแฟนได้เนี่ยเราต้องทำยังไงเอาช่วยบอกน้องเขาหน่อยว่าวาเลนไทน์นี้เวลาจะหา
ถ้าอยากรู้ใช่ไหมพี่มีคนหนึ่งยิ่งกว่าพี่
ครับใช่ไหมเอางี้เอางี้
ไปมั่วซั่วไปหมด
ก็พี่ขอบคุณน้องๆมากนะเดี๋ยวพี่ให้ตะโกนหนึ่งคำดังๆนะร่วมกันให้กับวาเลนไทน์นี้นะ สามสองหนึ่ง
เหงา
ก็วาเลนไทน์นี้ก็ น้องๆวัยรุ่นก็ใครที่ยังไม่มีความรักนะครับ ไม่เป็นไรเดี๋ยวรอเข้ามหาลัยก่อนนี่
แล้วจะมีความรัก
น้องก็ได้เจอฮะ
แล้วจะเจอเหรอ
น้องก็ได้เจอเจอคนแบบหล่อๆแบบพี่ สวัสดีเพื่อนๆครับผมตอนนี้เราอยู่ที่สยาม Discovery นะครับ ก็จะมาทำรายการใหม่เป็นรายการเกี่ยวกับการ อ่าเรียกว่ารีวิวไหมเป็นการ reflect กัน มาช่วยพูดคุยในเรื่องของร้านอาหารต่างๆว่า มันอร่อยไหมนี่พวกเราก็ได้ voucher เข้ามาฟรีนะเขาให้ voucher ของเราแล้วติดต่อโฆษณาไปบอกผู้ผู้ชายเหรอรีบมาเลยเขาก็เลยแบบ
ใช่เหรอ
ให้ voucher พวกเรามาสามใบเลยพากันมากินเรียกว่าเป็นบุฟเฟ่เอ่ออะไรนะหอยแครงใช่ไหม
แซลมอนแซลมอน
บุฟเฟ่อ๋อบุฟเฟ่แซลมอนครับ ขอบคุณครับ เอ็นน้ำ อ๋อตะกี้ไม่ได้เขียนใช่ไหม อันนี้น้ำมัน refill ยังไงอะ เดินเดินอ๋อได้
อะไรนะ
ถ้าเกิดจะเติมน้ำให้โบกมือ นี่ปลาดิบ
ว่าอะไรนะ
เขาบอกว่ากินวาซาบิแล้วกินเป๊ปซี่ตาม มันจะไม่ขึ้นจมูก
ลอง
เดี๋ยวลองดู อันนี้ด้วย
ไม่มันไม่ใช่ ปล่อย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 หลับตาหลับตาสามสอง
何お前はもう死んでいる。
มันเยอะเกินไปแพท
คือเลย ไม่ใช่เอ๊ะทฤษฎีนี้ก็ ใช่ไหมได้ผล <coughs> ครับผม <laughs> ก็จบกันไปแล้วครับสำหรับ การเดินทางในวันนี้ วันนี้เราใช้พลังงานกันไปเยอะมากเลยฮะ ก็จบด้วยการมากินซูชิ ที่วังหลัง
ไม่ใช่
นี่ก็ สั่งอาหารมาถึงปุ๊บครับ เออลืมถ่ายคลิปเลย ถ่ายไม่ทัน
หิว
เร็วมาก มันหก
มึงอะมึงอะ
มึงอะมาถึง
โซยเลย
มาถามว่ากินได้ยังครับ <laughs> เจอกันใหม่โอกาสหน้านะครับ สำหรับพวกผู้ชายก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ คอมเมนต์ถ้าคุณสนใจ เดี๋ยวครั้งหน้าจะมาในคอนเทนต์ของการถ่ายภาพวาด อ้าวน่าสนใจ
เฮ้ย
ไหนนะ
ถ่ายแบบวาดรูปแล้วก็แบบให้คนถ่าย
อ๋อ
มึงจะไปถ่ายที่ไหนก่อน
อ่ะที่ไหนเรื่องกู
แซลม่อนเมาด้วยแซลม่อนนี่เมาด้วย
แม่งโคตรอิ่ม มาแข่งเกมไหม
อะไรเกมอะไร
มันปลอมเลย คือตอนนี้มันแบบ
เฮ้ยเกมอะไรวะ ไม่พูด
เหลือข้าวเยอะทุกคน คือ <coughs> เขาให้แซลมอนสองชิ้นแต่ว่าให้ข้าวแบบ แข่งกันซ่อนข้าวกัน <laughs> เอางี้ ใครซ่อนเนียนก่อนแล้วเดี๋ยวให้หมัดตัดสิน ใครไม่เนียน กินวาซาบิ โอเคครับเริ่มเลย ให้เวลาสิบวินาที ห้าสี่สามสองหนึ่งหมดเวลาอ่ะใครเรียนมากันมา โอ้
เนี่ย
เฮ้ย
กูไม่เหลือเลยอ่ะเห็นปะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีข้าวอยู่นี่
อ้าวอ้าว
มีข้าวมีข้าว
อ้าว
เฮ้ยดูของแฟนไม่เห็นข้าวแล้ว
ไม่ไม่ นี่ไง
ไม่ทันแล้วโดนแล้วนี่ โดน โดนเห็นเห็น
เดี๋ยวกูเพิ่งกินไป
ตอนไหน กินตอนไหนนะไอ้เหี้ยอ่ะให้ผักด้วยจะได้ไม่เหม็นมาก
ไอ้ผักโอ้โห
ก็จริงๆแล้ว เฉยๆมันมันไม่มันไม่เผ็ดนะครับคนคือบางทีบางที่อ่ะมันสีมันผสมแป้งเยอะ คือมันมัน อย่า หลับตานับหนึ่งสองสามไปเลยสาม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว วางก่อนวางก่อน เอาตะเกียบมา
แน่แน่ มันชื่อของกิน
เยอะไปมันเยอะไปมันเยอะไป
อยู่ดีกูก็มา
นอนอยู่บ้านก็ดีแล้วกู
โคกโคกกินโคกน้ำกินโคกน้ำกินโคกน้
กินน้ำกินน้ำตามตามน้ำตามเอาเร็วน้ำตาม น้ำตาม กินน้ำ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 ตาม ไงไงดีขึ้นไหม
เรื่องติดฟันอยู่
ำน้ำหมดแล้ว
เจ็บปากเจ็บปาก ก็สบายใจแล้ว เจอกันใหม่โอกาสหน้าครับทุกคน ปิดคลิปปิดคลิป ปิดคลิป
ก็ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ครับ
บอกว่ากินกินน้ำตาม
พอแล้วอันนี้หนักกว่าแรกจริงกูปวดท้องเลยตัวเนี้ย
จริงเหรอ
เออ
เชี่ย แทนก็ปวดท้อง เลยขี้
ไม่ใช่
ก็เดี๋ยวตัดภาพไปเจอที่โรงพยาบาล ต้องไปล้างท้องไม่ไหว ปวดท้องครับปวดท้อง บอกแล้วว่าอย่าเล่นอย่าเล่นเล่นอะไรไม่รู้เรื่อง ห้ามแล้วห้ามอีก เล่นเลย กินติมกินติม ไอติมไอติมไอติม จะได้ไม่ไปเห็ดกินติม
ไอ้รสอะไรนี่รสอะไร
รสชาติเตี๋ยว
ไหนลองลองดู
Oh no. Oh no. Oh no, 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 no.
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย แพ้แพ้ว่ะแพ้ แพ้ว่ะ
เก็บอาการ เอาแล้ว กูห้ามมันแล้วอย่าเล่น
เออมึงนี่
ไม่ฟังอ่ะ
ก็ห้ามกูเลยแต่
ควาย